องค์พระราหูนั้นนะครับเป็นเทพเจ้าที่สำคัญในการเชื่อถือของหลักโหราศาสตร์นะครับมีตำนานการกำเนิดนั้นมากมายและมีตำนานประกอบในคัมภีร์รามายณะได้กล่าวข้างต้นว่าทำไมนะครับพระราหูจึงมีรูปอัตลักษณ์นะครับครึ่งท่อนแล้ว นะครับ ทรงอมนะครับแสงจันทร์หรือดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์หรือเรียกว่าราหูอมจันทร์นี่ครับตำนานนี้ เราจะกล่าวข้างว่าเป็นที่มา ของคำว่า พระราหูทำไมถึงมีการเขาเรียกว่ามีพระพักตร์ที่ดุดันแล้วก็ ทรงครึ่งท่อนนะครับในตามตำนานของคัมภีร์ รามายณะเมื่อพระราหูได้ทำการสำเร็จคือการขโมยดื่มน้ำอมฤตมีองค์เทพที่มาเห็นนะครับก็คือพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะครับ ได้เห็นการกระทำของพระราหูที่พระราหูนั้นได้ขโมยดื่มน้ำอมฤตไปเป็นที่เรียบร้อยพระราหูนั้นก็ทรงมีพระกำลังที่ใหญ่โตมากขึ้นและมีพลังมากขึ้นเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้เห็นเช่นนั้นจึงนำเรื่องนี้ไปทูลนะครับต่อองค์พระวิษณุนารายณ์นะครับว่าองค์พระราหูนั้นได้ขโมยดื่มน้ำอมฤตเมื่อเป็นบัญชาจากสวรรค์นะครับพระวิษณุนารายณ์ก็ได้อวตารภาคมาปราบราหูจึงได้ใช้จักรนะครับซึ่งเป็นสัตราวุธเทพสัตตาอันศักดิ์สิทธิ์ของพระวิษณุตัดไปที่ลำตัวของพระราหูจึงทำให้พระราหูนั้นมีตัวที่ขาดแยกจากกันแต่ด้วยฤทธาของการดื่มน้ำอมฤตที่พระราหูได้ทรงดื่มไปนะครับจึงทำให้พระองค์หรือพระราหูนี้มีชีวิตไม่มีอายุขัยที่ไม่สิ้นพลังพระราหูนั้นเกิดความไม่พึงพอใจที่พระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นทรงนำเรื่องนี้ไปฟ้องแด่องค์พระวิษณุ จึงทำให้พระองค์โดนจักรพระนารายณ์ตัดพระวรกายขาดเป็นสองท่อนเมื่อใดก็แล้วแต่ที่พระราหูนะครับได้พบเจอพระจันทร์กับพระอาทิตย์หรือสุริยเทพหรือพระจันทาเทพก็จะเกิดในหลักของสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาที่เราได้เห็นตายในตามหลักปรากฏการณ์แต่ด้วยอำฤทธาอำนาจด้วยพระจันทร์มี ความร้อนพระอาทิตย์มีความร้อนแม้ว่าพระองค์พระราหูจะกลืนกินก็แค่กลืนกินได้ชั่วขณะหรือเป็นจันทรุปราคาสุริยุปราคาที่เราได้เห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่มาของคำว่าพระราหูอมจันทร์